เชื้อมาจากตัวนี้ บัดนี้แขนเพิ่นก็ถูกเจาะน้ำเกลือสองแขนเลยพี่น้องคะ โอ้ยเขียวอยู่ค่ะพี่น้องคนแฮงแต่แบบว่า ถึกอิหยังนิดถึกอิหยังน้อยบ่ได้มันก็ช้ำเร็วนั่นล่ะก็เลยไปอาบน้ำให้เพิ่นเปลี่ยนชุดให้เพิ่นทาแป้งทาครีม อ่าเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วพาเพิ่นออกออกออกมานั่ง นั่งโซฟาประจำกายของเพิ่นแล้วก็ มาโกนหนวดให้แต่ว่าเป็นแนวโกนหนวดไฟฟ้าพี่น้องคะเพิ่นก็เอ้ยเมียเฮ็ดให้พี่น้องอืมยิ้มเปื่อยๆเฮ็ดให้แล้วก็มาเอาเจล เอาเจลใส่มือเจ้าของแม่สมศรีเอาใส่มือของแม่สมศรีแล้วก็เอาลูบผมเพิ่นเพราะว่าผมเพิ่นน่ะพี่น้องหัวเพิ่นอ่า ตรงกลางเนี่ยมันก็จะบ่มีผมแม่นบ่มันก็จะมีเป็นบางๆน้อยๆเราก็เอาเจลเพิ่นน่ะ ก็ต้องใส่เจลเด้ค่ะพี่น้องเฮ็ดให้มันแบบอยู่ทรงอะน่ะพี่น้องคะผู้เฒ่าก็มัก กับ มักแต่งเสริมหล่ออยู่ก็จัดให้นู่นนี่นั่น บัดตานี้ก็มาเบิ่งขาขาบวมบวมเป้งเลยพี่น้องคะ บ่ได้กินน้ำบ่ค่อยกินน้ำแต่ว่าร่างกายบวมเพราะว่าเพิ่นให้ยาหลาย บัดนี้ก็ต้องรอให้เพิ่นลุกขึ้น ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นนั่งเพิ่นจะบ่บ่ค่อยมีแรงคือแบบว่าใจสิขาดแต่เราก็ต้อง ให้เพิ่นเฮ็ดพี่น้องเพราะว่า ร่างกาย เพิ่นบ่ได้ move เพิ่นบ่ได้ขยับโดน เดี๋ยวมันสิเป็นแนวอื่น อ่าแขนบ่บวมบวมแต่บวมจากต้นขาลงไปฮอดปลายขาบวมเราก็ย้านเราก็คิดหลายเราก็นวดให้นวดให้พอนวดให้ประมาณห้านาทีสิบนาทีเสร็จแล้ว นวดขานี่แล้วก็นวดขาซ้ายแล้วก็นวดขาขาขวานวดเสร็จแล้วก็รอให้เพิ่นยืน รอให้เพิ่นเหี่ยวก็เหี่ยวใส่อั่น เหี่ยวใส่เขาเอิ้นว่ากระป๋องเหี่ยวเพราะว่าหมอน่ะพี่น้องคะทั้งฉี่ทั้งอึเขาจะเอาไปอ่าเขาจะเอาไปชั่งว่า อันสิ่งที่เพิ่นกินเข้าไปกับสิ่งที่มันออกมาน่ะมัน balance กันบ่นั่นแหละเขาจะเอาไปตรวจเขาจะเอาไปชั่งค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้ เพิ่นเหี่ยวได้หลายปานใดเพิ่นอึได้หลายปานใดเราก็ต้องรอให้เพิ่นเฮ็ดเพราะว่า คันเพิ่นบ่ move body เลยน่ะ ย้านเพิ่นเป็นแนวอื่นย้านเพิ่นแบบว่าน็อกไปจั่งซั้นเราก็ต้องเออพาเพิ่นเว้าพาเพิ่นคุยเพิ่นก็บ่มีแรงเออรอให้เพิ่นอยู่ ลุกขึ้นรอให้เพิ่นนั่งสิได้นวดให้เพิ่นพี่น้องคะก็เทิงนวดหลังนวดนั่นนวดนี่แม่สมศรีก็นี่แหละพยายามที่จะเป็นหยังคือได้ไปอยู่นำเพิ่นโดนไปตั้งแต่เที่ยงกลับบ้านห้าโมงแลงพี่น้องคะ ไปอยู่พู้นเพราะว่าลูกสาวเพิ่นก็ต้องไปเปลี่ยน บัดตานี้ก็มีหมอมีนางพยาบาลเข้ามาเข้ามาแบบทุกชั่วโมงเพิ่นน่ะเข้ามาตรวจ เข้ามาตรวจมาเช็กความดัน เดี๋ยวก็มาให้น้ำเกลือ เดี๋ยวก็มาให้ยาอิหยังก็บ่ฮู้ให้หลายให้เทิงยาเม็ดเทิงยาน้ำพี่น้องให้หลายจนขนาดข้อยว่าข้อยบ่แม่นคนป่วยข้อยเห็นยาข้อยยังวิน แต่พ่อใหญ่ข้อยนี่บอกเลยว่าเพิ่นเข้มแข็งอีหลีเพิ่นสู้อีหลีพี่น้องคะเพิ่นแบบ คือแบบว่าท้องเพิ่นก็ไข่เพราะว่าเพิ่นกินอ่าเหมือนเหมือนมันมีอิหยังผิดปกติอยู่ในท้องเพิ่นตอนเนี้ยเพิ่นบ่ค่อยได้กินอาหารเดะแต่เพิ่นจะกินแต่พวกว่าที่หมอเขาให้เป็นยาแบบเป็นยาคล้ายๆกับแบบว่าเป็นอ่าเป็นอ่าคือเพิ่นกินอิหยังนิดๆหน่อยๆมันจะเฮ็ดให้เพิ่นอิ่มเร็วบ่แม่นหยังคือท้องเพิ่นมันพุดค่ะพี่น้องคะเขาเอิ้นว่าอิหยังมันบวมไหมค่ะทางในมันบวม หมอเขาก็พยายามหาสาเหตุอยู่เขาก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดจากอิหยังพี่น้องเบิ่งอยู่โรงพยาบาลได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเราสิโทษหมอเราก็โทษบ่ได้หมอก็มาตั๋วบ่ได้ว่าหมอเขามาตั๋วดอกหมอก็บอกมื้อมื้อวังวันพุธที่แล้วหมอบอกว่าเออจะได้กลับบ้านพ่อใหญ่ก็ดีใจพอวันพฤหัสมาวันศุกร์มาเบิ่งทรงแล้วคือสิบ่ได้กลับนี่ก็ได้อยู่มาเสาร์อาทิตย์พี่น้องคะแม่สมศรีก็มาอัปเดตให้ฟังมื้ออื่นก็วันจันทร์ก็เริ่มอาทิตย์ใหม่แม่สมศรีก็ต้องไปเฮ็ดงาน กลับมาก็ต้องมาเฮ็ดกับข้าวนู่นนี่นั่นได้ให้ลูกแล้วก็ต้องไปเยี่ยมเพิ่นนี่แหละชีวิตตอนนี้ก็จะแบบเหมือนว่าเจอเจอบทพิสูจน์จากฟ้าจากสวรรค์ที่เพิ่นพิสูจน์ความเข้มแข็งความอดทนส่งมาให้พี่น้องคะโอ้ยแล้วบัดนี้ฮอร์โมนเฮาก็ดาวพร้อมคืออยู่ในช่วงที่กำลังจะเป็นวันนั้นของเดือนเฮาถูกเพิ่นเว้าอิหยังแบบกระทบจิตใจเฮานี่เฮานั่งไห้เลยเด้พี่น้องนั่งเฮานั่งหันหลังให้เพิ่นแล้วเฮาจะไห้เฮาจะน้อยใจ แต่เราก็พยายามที่จะให้กำลังใจตัวเองเออว่าเออเพิ่นป่วยอยู่เด้อเพิ่นอาจจะเว้าอิหยังโดยที่เพิ่นบ่คิด เพิ่นก็อาจจะแบบเป็นคนแบบหัวดื้อๆเป็นคนตับเดียว เป็นคนแบบข้างเดียวอิหยังของเพิ่นจั่งซี้แหละพี่น้องคะนั่นแหละแม่สมศรีก็มาเล่าสู่เพื่อนๆมื้อนี้ว่าเจออิหยังมาแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นขอบคุณหลายๆ